จากมาระโกบทที่สี่มีอุปมาอยู่สามเรื่องด้วยกัน อุปมาเรื่องผู้หว่านพืช หมายถึงการเริ่มต้นของแผ่นดินของพระเจ้า อุปมาเรื่องเมล็ดพืชที่งอกขึ้น หมายถึงการขยายแผ่นดินของพระเจ้า และอุปมาเรื่องเมล็ดมัสตาร์ด หมายถึงผลของแผ่นดินของพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจเป็นอย่างมาก และในวันนี้เราจะมาศึกษาอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชด้วยกัน ในช่วงเวลานั้นคนอิสราเอลได้รอคอยพระเมสสิยาอย่างใจจดใจจ่อ คือผู้ที่ช่วยให้รอดจากอำนาจของการปกครองของโรมัน แต่ว่าการมาของพระเยซูคริสต์นั้นแตกต่างกัน พระองค์คือพระเมสสิยา ผู้ที่ช่วยจิตวิญญาณให้ได้รับความรอด ผู้ที่ช่วยให้เราได้ไปยังแผ่นดินของพระเจ้า ก็มีคำถามว่าท่านคือพระเมสสิยาที่เรารอคอยหรือเปล่า พระเยซูก็ไม่ได้ตอบตรงๆ แต่ได้ทรงตอบผ่านอุปมาต่างๆ และผ่านอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชนี้ ซึ่งหมายถึงการเริ่มประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั่นเอง ซึ่งได้พูดเกี่ยวกับพื้นดินสี่แบบ แบบแรกก็คือตกตามหนทาง จะว่าไปแล้วก็คือคันนานั่นเอง ด้วยเหตุนี้เมื่อเมล็ดได้ตกไปที่นั่นก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ และนกก็ชอบไปกินเมล็ดที่ตกอยู่แถวนั้น แบบที่สองก็คือพื้นหินมีเนื้อดินแต่น้อย รากก็ไม่สามารถลงลึกได้ และเมื่อแดดจัดแดดก็แผดเผา ก่อนที่รากจะออกก็ถูกแดดเผาตายไปเสียก่อน เพราะฉะนั้นที่พื้นหินก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แบบที่สามก็คือกลางต้นหนาม ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นมาได้ แต่หนามก็ปกคลุมอยู่ ด้วยเหตุนี้ทำให้ไม่สามารถเติบโตต่อไปได้ ก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปในที่สุด สุดท้ายก็คือดินดี แล้วงอกงามเจริญขึ้น เกิดผล สามสิบ เท่าบ้าง หกสิบ เท่าบ้าง ร้อยเท่าบ้าง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือการขัดขวางนั่นเอง เหมือนกับการประกาศข่าวประเสริฐ เราได้ไปประกาศกับผู้คนมากมาย เจอคนที่ไม่สนใจและก็เมินเฉย ถูกปฏิเสธ เมื่อได้เจอแบบนี้ก็คงได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ถึงกระนั้นเราจะต้องไม่หมดหวัง เมื่อถึงเวลาของพระเจ้า พระองค์จะทรงเปลี่ยนให้ตกในดินดี อัครทูตเปาโลก็ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าปลูก อปอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เราทั้งหลายเป็นผู้หว่านพืช เราเริ่มต้นแผ่นดินของพระเจ้าด้วยการประกาศ แต่ผู้ที่ทำให้เติบโตนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะทรงทำให้เกิดผลอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ